โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนะ เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดทองคำกัน วันนี้ขอเป็นทองคำตัวเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะอธิบายเรื่องของการหาไอ้ตัว PRZ ที่วันก่อน บอกเอาไว้ แล้วก็มีหลายคนสนใจนะครับว่าเฮ้ยไอ้ PRZ เนี่ยหรือว่า potential reversal zone เนี่ยมันหายังไง เพราะว่าราคาเมื่อวันศุกร์อ่ะมันไปชนไอตัว PRZ แล้วก็ร่วงลงมาเลย เพราะฉะนั้นใครที่ buy ในโซน PRZ มาเอ้ยไม่ใช่ sell ในโซน PRZ มาเนี่ย น่าจะได้กำไรกันพอสมควรนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการหาไอตัว potential reversal zone นี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอแบ่งหน้าจอเป็นอีกหน้าจอหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อม ๆ กันนะอันนี้ time frame 4 ชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะ ว่ามันตรงกันหรือเปล่า ผมขอขยาย หน้าจออันนี้เนาะเราก็ตัดกราฟไปปุ๊บตอนที่ มันลงมานะครับมันลงมาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอุ้ยมันจะเป็นรูปแบบ harmonic pattern ยังไง 1 ก่อนอื่น ผมอยากจะให้ทุกคนดูว่าเวลาเขาลงมาเขามีการเบรกอะไรมาบางอย่างหรือเปล่า อย่างสมมุติว่าจะเป็นขาลงใช่ไหมเขามีการเบรกอะไรมาหรือเปล่า อย่างเงี้ยอาจจะมีการ break of structure เป็นแนวโน้มขาลงมาอย่างนี้นะครับ เบรกลงมาใช่ไหมมันเบรกไอ้ตรง BOS นี่ลงมานะผมยังไม่ได้พูดถึงโครงสร้างราคาแบบเป๊ะๆนะ เอาแค่ว่ามัน break low ก่อนหน้ามาหรือเปล่า อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเริ่มเกิด รูปแบบ harmonic pattern โดยที่ไอ้จุดสูงสุดเนี่ยเราให้เป็น x ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาเช็คว่ามันจะเป็นรูปแบบ harmonic pattern ได้ก็ต่อเมื่อ มันขึ้นไป แล้วมันมีการย่อลงมาอีก ก็คือมันลงสุดแล้วใช่ป่ะ มันก็จะเป็นตัว A เพราะว่า รูปแบบ harmonic มันมีอยู่ ก็คือมันจะเป็นรูปแบบแบบไหน ใครศึกษาก็จะรู้ว่าเป็น x A B C D ใช่ไหม ตอนนี้ มันกำลัง rebound ขึ้นไปเนี่ย แสดงว่ามันมี x กับ A และเหลืออะไรครับ เหลือ B C D ซึ่งตัวที่มันจะบ่งบอกว่ามันเป็น harmonic ประเภทไหนอ่ะ มันก็คือตัว B เป็นหลัก แล้วก็จะมีแถมตัว C อีกตัวหนึ่งว่ามันจะ ตูดมันจะยกหรือตูดมันจะห้อยนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะครับอ่ะ ทีนี้ พอมันขึ้นไปเนี่ย เราต้องไปเช็คว่ามันเป็นรูปแบบ harmonic แบบไหนใช่ไหม นี่ผมแนะนำหนังสือแล้วกันนะ ถ้าใครจะศึกษาเรื่องของ harmonic pattern อ่ะ ผมอยากให้ ไปดูหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือ Harmonic Pattern Trading อ่ะ volume 1มันมีอยู่ 3 volume ด้วยกันนะ ใครจะอ่านทั้งหมดก็ได้นะ ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ของ Scott M Canal นะครับเราลองดูนะครับว่า เราจะศึกษาจาก textbook เลยหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเนี่ย <coughs> อ่านทั้ง3 volume เลยนะ แล้วก็อ่าน original ก่อนหน้าไอ้ volume นี้อีกนะครับมีทั้งหมด 4 เล่มอะ harmonic หลักๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนี้ inbox มาถามผมนะ เดี๋ยวผมบอกแหล่งนะ แหล่งหา หนังสือเล่มนี้ละกันนะ ใครสนใจอยากจะศึกษา Harmonic Pattern จริงๆ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูนะ ผมคัดมานะครับ ในหนังสือเล่มนี้แหละ หน้า 102 นะ ผมคัดมานะครับ ก็คือเขาจะบอกเรื่องของ bat pattern นะ สรุปเรื่อง bat pattern มันก็จะมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะครับ เรามาดูข้อหลักๆ แล้วกันนะ เขาบอกว่า B point เนี่ยนะครับไอ้ B ที่กำลัง retracement เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปอยู่ประมาณ 61.8%คือไม่เกินเนี้ย ไม่เกิน 61.8 หรือ อยู่ระหว่าง 61.8 กับ 50%นะเราดูไปทีละข้อนะครับ ดูไปทีละข้อนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่ 1 นะ B point ก็คือเรามี x แล้วใช่ไหม A แล้ว แล้วกำลังขึ้น B point เนี่ย มันไม่เกิน 61.8 หรือว่าอยู่ระหว่าง 61.8 กับ 50%เราก็ตี Fibo retracement ขึ้นไปนะครับ ทุกคนคงตีเป็นเนาะ Fibo retracement เราก็ ขึ้นไปปุ๊บ มันเริ่มย่อลงมาแล้ว แสดงว่า B point เนี่ย มันอยู่ระหว่าง 50 กับ 61.8 เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็น bat pattern ใช่ไหม <laughs> อันเนี้ยที่ผมเอาหนังสือหน้า 102 มาให้ดู เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น bat pattern ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ จริงๆ มันมีรูปแบบอื่นๆอีกเขาก็จะสรุปแบบนี้แหละนะ เราก็ต้องไปดูตัวอย่างที่เขา <coughs> สอนในหนังสือแล้วก็ มันจะมีสรุปแบบหน้าเมื่อกี้แหละนะแต่ละ pattern นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตีไปสิ เราก็ใช้ pattern ใน Trading View แต่เรายังไม่รู้นี่ว่า ไอ้ที่ลงมาเนี่ย ตอนนี้เราได้อะไรละ เราได้ x เราได้ A เราได้ B ทีเนี้ยเหลือ C เราก็ต้องมาหาว่า C เนี่ย มันลงไปได้เท่าไหร่ ในหนังสือเขาก็จะสรุปมาให้นะครับ ก็คือข้อ 5 นะ ข้อ 5 เขาบอกว่า C point เนี่ย มันจะ ลงไปอยู่ประมาณ 38.2 ถึงเท่าไหร่ครับ ถึง 88.6 นะเราก็ลองไปวัดดู 38.2 ถึง 88.6 จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้นะ เอาแค่มันไม่หลุด low ก็พอนะครับ มันไม่หลุด low ก็พอนะ แล้วเวลาเขา rebound กลับขึ้นมา เดี๋ยวเราดูนะ เรา <coughs> play กราฟไปก่อน ไม่หลุด low อ่ะ แล้วถ้าเขา rebound กลับขึ้นมาเนี่ย เบรกไอ B นี้ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบ harmonic pattern ได้ เพราะว่าบางทีมันไม่เบรกมันไปแค่นี้ แล้วมันลงต่อก็มีนะ ไม่ใช่ว่า เออเราจะคิดว่ามันเป็น harmonic pattern ทั้งหมดก็ไม่ได้ มันจะบ่งบอกว่ามีโอกาสเป็น harmonic pattern ได้ก็ต่อเมื่อเขาเบรกไอ้ตรงจุด B นี้ขึ้นไปนะ หลังจากที่เขาทำ C จบแล้ว เราก็ต้องให้เขาเนี่ยเบรกขึ้นไปก่อน เราถึงจะ mark ว่าได้ว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็น bat pattern นะครับ อ่ะ เราก็รอราคาแต่รอราคาให้มันเบรกก่อนนะ แต่วันนั้นน่ะที่ผม <coughs> คุยกับนักเรียนในห้องอ่ะ ผมเดานะว่ามีโอกาสที่จะเป็น เพราะว่ามันทำรูปแบบแบบนี้ให้เห็นจนผมชินแล้วอ่ะเออผม backtest มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอเห็นรูปแบบปุ๊บผมก็เดาได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น bat นะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ชำนาญผมแนะนำว่าให้รอ break B ก่อนละกันนะครับ อ่ะทีนี้ดูซิมันเบรกไหมเบรก B ขึ้นไปแล้วใช่ป่ะ เราก็เริ่มเอาตัว pattern ของ Trading View เนี่ยมาใส่ได้แล้วนะครับ X A B C แล้วก็ D เนี่ยเรายังไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ว่า pattern เขาจะบอกไว้ว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ 88.6 เดี๋ยวเราไปดูนะว่าทำไมเขาถึงบอกว่า 88.6 นะครับ ไปดูกันต่อ เมื่อกี้เราได้ข้อ 1 ข้อ 5 แล้ว ทีเนี้ย <coughs> ข้อ 2 เนี่ยเขาบอกว่า ไอตัว D point เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 88.6 หรือ 0.886 D เนี่ย retracement of XA นะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ PRZ นะครับ ข้อที่ 2 นะ เขาบอกว่า ไอจุด D point เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 88.6%หรือ 0.886 ของ XA เราก็ไปวัดนะครับ เราวัด Fibo อะไรครับ Fibo retracement นะเราก็วัดจาก X ลงมาที่ A เราก็วัดจาก X ลงมาที่ A ตรงนี้นะครับปึ๊บ 88.6 อยู่ตรงไหน เราก็ mark ไปก่อนนะครับ mark ไปปึ๊บ เราก็เขียนไว้ว่า ตรงนี้ก็คือ 0.886 XA ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้มัน rebound ขึ้นมาเท่ากับ 88.6%ของ XA นั่นเอง เราก็เขียนเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นเส้นที่ 1 นะ ในการหา PRZ นะทีนี้ไปดูต่อ เราได้เส้นที่ 1 แล้ว จากการวัด Fibo Retracement XA ขึ้นไปนะครับเราก็ลบออกไป เราไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่า Minimum หรือว่าอย่างน้อย 1.618 BC projection เดี๋ยวผมจะบอกนะว่า BC projection นี่วัดยังไง เขาบอกว่า หรืออยู่ที่เท่าไหร่ 200 ถึง 261.8 มีโอกาสเป็นไปได้นะ นี่ข้อ 3 นะ 1 2 3 กับ 5 เนี่ย เรารู้แล้ว ทีนี้เราจะไปวัดข้อ 3 กัน เขาบอกว่า 1.618 BC projection วัดยังไง กลับไปดูที่กราฟ BC มันอยู่ตรงไหนล่ะ B กับ C มันอยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกว่า projection เนี่ย หมายความว่าเราวัด Fibo แบบ <coughs> expansion ออกไปนะ เราวัด Fibo expansion นะครับ เมื่อกี้เราวัด Fibo retracement จาก X มา A ทีเนี้ยข้อนี้เนาะจะวัด Fibo จาก B มา C เป็นแบบ expansion ขึ้นไป อยู่ที่อย่างน้อย 161.8 อ่ะ เราก็วัดไปก่อน จากจุด B มา C 161.8 นะครับ เราก็ mark ราคาไว้ที่ 161.8 ก่อน เพราะว่าถ้า 200 เนี่ย มันจะเกิน x มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ bad pattern แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลือก 161.8 นะครับ BC ปุ๊บ เราก็เขียนไว้นะว่า 1.618 BC เราได้เส้นที่ 2 แล้วนะครับ จากการวัด Fibo expansion ขึ้นไปนะFibo expansion ใครยังวัด Fibo ไม่เป็นต้องลองไปหาคลิปดูแล้วกันนะว่า Fibo เขามีการวัดกี่แบบนะ จริงๆแล้วก็มีแค่ 3 แบบนั่นแหละ เหมือนกับที่ผมกำลังวัดอยู่นี่แหละนะ เราวัดแบบ 1 แบบ retracement ไปแล้ว วัดแบบ expansion เป็นแบบที่ 2 นะ เดี๋ยวมีการวัดแบบที่ 3 นะครับ อ่ะไปดู เหลือข้อสุดท้ายก็คือข้อ 4 เขาบอกว่า minimum AB เท่ากับ CD นะ ใครยังไม่รู้จัก AB เท่ากับ CD มั่ง ถ้าไม่รู้จักนี้แสดงว่ายังไม่ได้เรียน harmonic pattern มานะ AB เท่ากับ CD ก็คือเราวัด Fibo projection นะ เดี๋ยวไปวัดให้ดูนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น 1.217 จริงๆไอ้ตัวนี้เป็นเลข Fibo false break นะ 1.27 จริงๆ มันก็เต็มที่ก็คือ 1.272 นั่นแหละ Fibo 1.272 นะ AB เท่ากับ CD วัดยังไง <coughs> เดี๋ยวไปวัดกันนะ อันนี้ก็คือที่เราจะไปวัดกันปุ๊บ เราว่า Fibo projection AB เท่ากับ CD วัดยังไง AB เท่ากับ CD มันก็คือรูปแบบอันนี้แหละที่วันนั้นถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆ ผม วัดให้ดูแล้วเนาะวันนั้นอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ A B C D อย่างนี้เป็นอย่างนี้ เวลาเขาวัด ถ้ามันเท่ากันพอดีนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ วัด Fibo projection มันจะเท่ากันพอดีอ่ะเราลองวัด Fibo projection วัดแบบนี้นะครับ ใช้ Fibo ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ขออภัยมือถือดัง โอเค ใช้ Fibo ตัวนี้นะ เราก็วัด projection ไปนะครับวัด projection นี่วัด A B แล้วก็ CD เนี่ยเทียบกับ AB นะครับ โดยปกติมันก็จะอยู่ประมาณเท่าหนึ่งอย่างนี้ AB เท่ากับ CD ถ้ามันเท่ากันนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ AB เท่ากับ CD มันก็คืออยู่ A กับ B เนี่ยระยะ <coughs> AB กับ CD เนี่ยระยะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 100%พอดีนะครับ ทีนี้เราก็ไปวัด ที่กราฟของเราที่เป็นรูปแบบ bat pattern นะ แต่ว่าจริงๆแล้ว มันจะไม่เท่ากันเป๊ะๆนะ อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลอง เขียนดูก่อนนะ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ 1 A B เท่ากับ C D กับ 1.27 นะ ผมแถม 2 อีกตัวหนึ่ง A B เท่ากับ C D อ่ะ ถ้าดูอย่างนี้ ใครยาวกว่ากัน ก็แสดงว่า CD เนี่ย ยาวกว่า AB เพราะว่า CD เนี่ย ยาวเป็น 1.272 เท่า ก็คือยาวกว่า 1 เท่าของ AB นะครับ อ่ะ เราได้ตัวเลขนะ มี 2 แบบนะ เราลองวัดดูก่อนนะ มันจะเป็นแบบไหน นะวัด Fibo projection ไป จาก A ไป B แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็มาเทียบจากจุดเริ่มต้นของ CD C ไป C ไป D นะ หนึ่งอ่ะมันสั้นเกินไปนะครับเนี่ยหนึ่งเท่าอ่ะมันสั้นเกินไปเห็นไหม ทีนี้เราก็มีตัวเลือกก็คือ 127.2% นะครับ หรือว่า 1.272 ของ AB เห็นไหมขา CD เนี่ยมันจะยาวกว่าเนี่ยขา CD เราลองเทียบดูแล้วกันนะขา CD มันจะยาวกว่าขา AB ก็คือ 1.272 ตรงนี้ เราก็ ตีเส้นที่ 3 ไปนะจากการวัด Fibo projection 1.27 1.272 AB เท่ากับ CD นะครับ เราก็ได้แล้ว 3 เส้นจากการวัด Fibo 3 แบบเรามาทบทวนที่ Fibo 3 แบบมีอะไรบ้าง 1 Fibo อะไร retracement retracement ก็คือวัด XA นั่นเอง 2 Fibo อะไรครับ expansion หรือ extension เหมือนกันนะ expansion 3 Fibo อะไรครับ projection เนี่ยวัดครบเลย 3 อย่างนะครับ Fibo projection นะ นะครับ โอเค เราวัดครบแล้วเราก็ตีโซนเลยนะครับ PRZ โซนของเรา ตีโซนเลย เราก็ตีกรอบมาปุ๊บ พอดีผมทำไว้อยู่แล้วนะคำว่า PRZ เนี่ยปึ๊บนะครับ <coughs> อยู่ที่เท่าไหร่ PRZ เรา ถ้าเส้นมันอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นอยู่ในโซน PRZ พอดีนะเราก็ตีขอบบนขอบล่างแล้วกัน PRZ เขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 2,365 ถึง 2,376 เอาเท่านี้ก่อนเนาะนี้ <coughs> เราได้โซนมาแล้ว จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ใช้โซน PRZ แบบเขาเรียกว่าพึ่งพาแต่โซน PRZ นะ ผมอยากให้ดูแนวพวก Demand Supply ด้วยนะครับ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยว่ามันมีการหลุด low ลงไปเนี่ย ผมอยากให้ดูแนว Supply เอาไว้ด้วยนะ เราก็ตีแนว Supply ข้างบนประกบไว้ด้วยนะเนี่ยตีแนว Supply Zone ประกบไว้ด้วยนะครับเราก็มีแท่งเทียน 3 แท่งนี้ใช่ไหมที่อยู่ด้านบนเนี่ยเป็นแนว Supply Zone นะครับเราก็รอสิว่าถ้าราคาขึ้นมาในโซน PRZ กับโซน Supply Zone เนี่ยเราก็จะ sell นะครับวางแผน sell ในโซนนี้ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะขึ้นมาถึงระดับที่เท่าไหร่กันแน่ เราก็ต้องไปดูใน time frame เล็กด้วยว่า time frame เล็กเนี่ยเขามีอะไรให้เราเห็นหรือเปล่านะครับเราก็ดูนะเขาขึ้นไปปึ๊บใกล้ถึงแล้ว พอใกล้ถึงเนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกเตรียมตัวที่จะ sell แล้วอะนะครับเราลองดูนะปึ๊บเห็นไหมเขาลงเลยเนี่ยเห็นไหมพอเขาชนปุ๊บแล้วก็มาแตะไอตัวแนว supply zone ถ้าเราดูดีๆนะเขามาแตะแนว supply zone พอดีพอดีเลยอะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อวันศุกร์ผมก็ sell ลงมานะนักเรียนในห้องก็ sell ลงมาด้วยนะครับแต่บางคนอาจจะปิดไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะเก็บกำไรไว้ก่อน นี่แหละคือประโยชน์ของการที่เราไม่ได้เรียนรู้แค่วิชาแขนงเดียวเรามี <coughs> วิชาอื่นช่วยในการที่จะเอามาวางแผนในการเทรดได้ อย่างเช่น หนึ่งเรื่องของพวก Demand Supply SMC นะโครงสร้างราคาอะไรอย่างนี้เนาะสองเอา Harmonic มาจับ ช่วยด้วย เราก็จะได้ sell สวยๆมานะครับ อันนี้หากันเป็นแล้วนะ PRZ Zone เนี่ย ของแต่ละสินค้ามันก็จะมีบอก แบบนี้ ทุกทุกตัวนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนาะ volume 1เนี่ยมันจะมีบอกแทบจะทุกตัวเลยนะสำคัญสำคัญพวก Gartley พวก Butterfly นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรอะ Bat Shark อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกอยู่นะใครสนใจก็ inbox มาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ <coughs> อ่ะโอเคทีนี้ รู้แล้วว่ามันเป็น bat อ่ะมันจะลงไปถึงเท่าไหร่นะ โดยปกติมันจะมีอยู่ 2 TP นะครับ ก็คือ TP ที่ 1 เนี่ยเขาจะวัดจาก C ไป D นะครับเขาบอกว่าอยู่ที่แนวประมาณ 61.8%ของ CD อ่ะเราก็วัดไปดิ 61.8%อยู่ตรงนี้ผมให้เป็นแนวสีแดงก่อนนะครับ สีแดงสมมุตินะ สีแดง มันถึงแล้วแหละ 0.618 CD มันถึงแล้วนะ CD เนี่ยมันถึงแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นี้มันมีอีกแนวหนึ่งเราลบ Fibo นี้ก่อน ก็คือวัดจาก A ไป D เขาบอกว่า ตามตำรานะเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 78.6 ของ AD เราก็ mark เอาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวผมมีมุมมองอื่นให้ด้วยนะ มีมุมมองอื่นให้ด้วย อันนี้ เป็นสีม่วงแล้วกันนะ ตัวหนังสือก็สีม่วง 0.786 อะไรอะ AD มันก็มี 2 TP นะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมี sell มาอาจจะรอ <coughs> Take Profit ที่TP 1 ไปแล้ว เราก็จะเหลือ TP ที่ 2 นะครับ ที่เป็นอะไรนะ เป็นแนว TP ตามตำราเขานะ อยู่ที่ 2,306 นะ ใครจะรอก็ได้ วันจันทร์เปิดมาเขาอาจจะลงมาเลยก็ได้นะ อันนี้วางแผนเทรดไปเลยเนาะ วันจันทร์เขาอาจจะลงมาเลยก็ได้ อันนี้คือ ลงต่อเลยว่าง่ายกับ rebound ขึ้นไปอาจจะมีแนว hidden base ตรงนี้นะครับ hidden base ของ time frame 4 ชั่วโมงนี่แหละ อาจจะไปชนนะอยู่ที่เท่าไหร่ hidden base อยู่ที่ 2334 ถึง 2341 นะครับอันนี้อาจจะไปชนแล้วก็ ย่อลงต่อก็ได้นะครับย่อลงต่อมาหา TP ที่ 2 2306 อันนี้เป็นมุมมองจาก ทางด้าน ไอตัว bat pattern อันนี้นะครับ โอเคนี่เราย้อนกลับไปดูซิ ว่า มันเหมือนกันไหม เหมือนกับที่ผมเขียนเอาไว้ไหม เหมือนกันนะ PRZ ก็อยู่ที่ 2,365 ถึง 2,376 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นะเราหาได้แล้วเนาะเราหากันเป็นแล้วเนาะ แล้วก็ TP1 อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ 2,300 น่าจะเป็น 3 23 2,300 อันนี้ ผมมองตัวเลขไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยว น่าจะอยู่ประมาณนี้24อันนี้ตีได้ 26 ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ผมตีผิดหรือเปล่าว่าเมื่อกี้นี้ อ๋อ ผมตีผิดขอโทษทีเรา ตีผิดเอาใหม่ตีใหม่ เพราะเมื่อกี้ผมไปตีตรงปีกข้างบนมาใช่ไหมตีใหม่ตีใหม่ CD CD เอา CD จริงๆนะเมื่อกี้ไปตีปีกข้างบนไม่ได้ย้ายลงมาอยู่ตรงนี้ 2,323 แล้วก็ 78.6 ตีใหม่ AD เพราะเราไม่ได้ย้ายไอตัวเมื่อกี้ลงมาที่ตรงจุด D จริงๆ ใช่ไหม ก็อยู่ที่ 2,304 2,303 ประมาณนี้เนาะโอเคตรงแล้ว นะครับ ที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้นี้นะครับ กับที่ผมวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ย มันตรงกันแล้วนะครับก็นี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้นอกจาก ให้มุมมองแบบนี้ ผมยังมีมุมมองที่วันก่อนนำเสนอเพื่อนๆไปเนาะเรื่องของอะไร <coughs> Price Delivery ใช่ไหมเราเพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะ มี 3 หน้าเลย Price Delivery เดี๋ยวนะ Template อันนี้ อ๋อไม่เป็นไร เราก็ใช้แบบนี้แหละ Price Delivery ก็ไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงเหมือนกันนั่นแหละ ผมบอกว่า ตอนตรงเนี้ยมันเป็นอะไรครับ consolidation ใช่ไหมconsolidation หมายความว่าเขามีการสะสมราคาอยู่นะครับแนว consolidation ปุ๊บแล้วก็ mark ไว้ว่าเป็น consolidation อันนี้คือเรื่องของ price delivery เนาะ Consolidation ปุ๊บ ไอ้ที่เขาทะลุขึ้นไปแต่ว่ามันไม่ไปจริงเนี่ยเขาเรียกว่า manipulation ใช่ไหมmanipulation ก็คือหลอกกินตับเรานั่นเองนะครับ Manipulation เสร็จแล้วเขาทำไมเขากลับลงมาเบรกกรอบล่างนะครับ เบรกกรอบล่างเราเรียกว่า expansion ตรงนี้นะ expansion ออกมานะครับ Expansion อ่ะเหลือ ตอนนี้มันมี expansion แล้วมันมีอะไรต่อ consolidation manipulation expansion แล้วก็มี retracement retracement มันจบหรือยัง ผมคิดว่ามันก็น่าจะจบแล้วนะ ไอ้ retracement เนี่ย retracement ทีนี้มันเหลืออะไรสุดท้ายครับ มันก็เหลือ reversal reversal เนี่ย โดยปกตินะครับ จากประสบการณ์ของผมนะ มันจะหลุด low ตรงเนี้ย low ตรงแถว 2,280 เท่าไหร่ เราลองวัดดู น่าจะ 83 ใช่ไหม ตรงนี้นะ 2,386 โดย <coughs> ถ้ามันเป็น price delivery จริง ๆ เนี่ย มี consolidation มี manipulation แถมมาเนาะ expansion reversal ไม่ใช่ไม่ใช่ reversal อันนี้ผิด x นี่คือ retracement retracement แล้วก็เดี๋ยวมี reversal กลับไปนะครับตรงเนี้ยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการ reversal กลับไปมีโอกาสที่ราคาจะหลุด 2286 ลงไปได้นะ อันนี้ถ้าเป็น price delivery จริง ๆ นะ มีโอกาสที่จะหลุดลงไปได้ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าหน้า sell น่าจะได้เปรียบนะครับถ้าเทรดหน้า sell ก็เด้ง sell อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เรื่องของไอ้ hidden base ตรงนี้นะครับ hidden base ของไอ้ตัว 4 ชั่วโมงเนี่ย เป็นแนว supply zone อยู่ที่ 2334 ถึง 2340 ใช่ไหมนี้เราไปดูที่ time frame อื่นบ้างว่ามันมี base ตัวอื่นไหม ดูที่ time frame 1 ชั่วโมง ก็ไม่มีนะ ก็มีข้างบนเลยนะครับ ไปดูที่ 15 นาทีเลย 15 นาทีก็ไม่มีนะ base ตรงนี้น่าจะเป็น hidden base ที่ดูดีสุดแล้วมั้งลองดูนะครับ ลองไปหาดู ถ้าเขาลงต่อก็อาจจะยังทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าคนไม่มี position ต้องรอให้เขาเด้งขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย sell นะครับอันนี้ก็คือมุมมองของ เฮ้ย ผิดอัน คือมุมมองของ ทองคำนะครับ ทองคำ นะ ปึ๊บมีทั้งมุมมองที่เป็น Harmonic Pattern แล้วก็มีมุมมองที่เป็น Price Delivery ด้วยนะครับนี่ นะเราลองดู ว่า มันจะเป็นจริงไหม ถ้าใครรอ TP ของ Harmonic Pattern ก็อาจจะรอที่ 2304 แต่ถ้าใครรอ TP ของตัว Price Delivery เนี่ยอาจจะต้องไปรอแถว 2286 หรือ หลุดไปมากกว่านั้นนะครับ 2277 ที่ผมรออยู่ก็เป็นไปได้นะ โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะ ผมมาแนะนำเรื่องของการหา PRZ Zone นะครับก็ได้แค่ทองคำตัวเดียว เดี๋ยววันจันทร์เช้าถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำตัวอื่นให้นะครับ วันนี้คงมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ